สำหรับวิกฤตเศรษฐกิจของลาวที่ตอนนี้เหมือนจะพังเละไม่เป็นท่า ล่าสุดค่ะก็ได้มีการเปิดเผยคลิปวิดีโอว่ามีเศรษฐีลาวนำเงินกีบมาโปรยให้กับคนลาว หลายๆ คนบอกว่าเป็นการกระทำที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นเลย เหมือนกับคนลาวดูถูกกันเอง และนอกจากนี้ลาวก็ได้พยายามจะทำให้นักท่องเที่ยวไทยกลับไปเที่ยวสปป.ลาวเหมือนเดิม โดยมีการปรับแผนเกี่ยวกับนโยบายการออกวีซ่าใหม่ ซึ่งมาดูเหตุการณ์แรกก่อนเลยนะคะ มีคนลาวได้โพสต์คลิปในสื่อโซเชียล แล้วก็บอกว่าถ้าจะทำแบบเนี้ยช่วยโปรยเงินหยวน เงินบาทหรือว่าเงินดอลลาร์ดีกว่าไหม เพราะว่าตอนนี้มีคนรวยเศรษฐีลาวเขาเล่นสนุก หอบเอาเงินกีบขึ้นเฮลิคอปเตอร์ แล้วก็บินขึ้นไปโปรยลงมากลางทุ่งนา นอกจากนั้นยังไม่พอค่ะ พอเห็นภาพแบบนั้น เศรษฐีลาวกลับหัวเราะด้วยความสนุกสนาน ตอนที่เห็นคนลาววิ่งไล่ตามเก็บเงินกันเป็นแถบๆ โดยคนลาวหลายคนค่ะ มาแสดงความคิดเห็น บอกว่าหลังเห็นคลิปนี้แล้ว รู้สึกหดหู่แรงมาก คนรวย แต่ทำไมถึงไม่มีการศึกษาเลย เห็นความยากลำบากของคนอื่น เป็นเรื่องที่ตลกขบขัน ดูแล้วแย่จริงๆ ถ้าเกิดคนที่เขารวยจริงเนี่ย แล้วก็มีการศึกษา เขาจะให้ความรู้ เป็นเหมือนผู้ดีที่มีความรู้ ควรจะมีการแบ่งปันให้กับคนลาวด้วยกัน ไม่ใช่มาทำแบบนี้ โดยล่าสุดทางด้านรัฐลาวก็ได้พยายามจะทำให้แลนด์มาร์คสำคัญของนครหลวงเวียงจันทน์ นั่นก็คือประตูไซ เป็นแหล่งดึงดูดนักท่องเที่ยว เพื่อให้สอดคล้องกับปีท่องเที่ยวลาว หรือ Visit Lao 2024 โดยล่าสุดค่ะ ทางด้านกระทรวงวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวลาว ก็ได้มีการออกคำแนะนำเกี่ยวกับการปฏิบัตินโยบายวีซ่า และระยะเวลาในการพักอาศัยอยู่ในสปป.ลาว ของกลุ่มนักท่องเที่ยวที่เป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวเป้าหมาย เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวในปีท่องเที่ยวลาว 2024 โดยมีการระบุใจความสำคัญออกมาเป็นนโยบายค่ะ ข้อแรกเขาบอกว่านักท่องเที่ยวจากทุกประเทศที่เข้ามาเที่ยวสปป.ลาวแบบเป็นกลุ่ม ผ่านทางการบริการของบริษัทนำเที่ยวที่ได้ลงทะเบียนอย่างถูกต้อง และมีการรับรองจากกระทรวงวัฒนธรรมและการท่องเที่ยว ให้บริษัทนำเที่ยวทำรายชื่อเสนอถึงกรมตำรวจตรวจคนเข้าเมือง เพื่ออำนวยความสะดวกให้การเดินทางเข้าออกของนักท่องเที่ยวสามารถทำได้อย่างคล่องตัว ซึ่งตรงนี้ก็ไม่ได้มีการการันตีนะคะ ว่าจะโดนกองหลอนตามหลอกหลอนเหมือนกับเดิมหรือเปล่า และนโยบายที่ 2 คือมีการเห็นชอบให้ยกเว้นวีซ่าแบบไม่ติดแผ่นประตรวจ ลงตราเป็นวีซ่าสติกเกอร์ ลงในหนังสือเดินทางแก่นักท่องเที่ยวจีน รวมถึงผู้ที่ถือหนังสือเดินทางฮ่องกง มาเก๊า และไต้หวัน ที่มาเที่ยวสปป.ลาวแบบเป็นกลุ่ม กับบริษัทนำเที่ยวที่ได้รับการรับรองจากกระทรวงวัฒนธรรมและการท่องเที่ยว ซึ่งสามารถพักอยู่ในสปป.ลาวได้เป็นระยะเวลายาวนานถึง 15 วัน ส่วนนโยบายที่ 3 คือนักท่องเที่ยวที่ถือหนังสือเดินทางออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ อเมริกา แคนาดา ออสเตรีย เบลเยียม เดนมาร์ก ฟินแลนด์ ฝรั่งเศส เยอรมนี กรีก ไอร์แลนด์ อิตาลี ฮอลแลนด์ นอร์เวย์ โปแลนด์ โปรตุเกส รัสเซีย สวีเดน สเปน สวิตเซอร์แลนด์ และอังกฤษ สามารถเสนอขอวีซ่าเข้าออกหลายครั้ง หรือเป็นแบบ multiple ได้ที่สถานทูตหรือสถานกงสุลสปป.ลาวในต่างประเทศ เพื่อให้กรมกงสุลกระทรวงการต่างประเทศนั้นเป็นผู้อนุมัติ และสามารถเพิ่มระยะเวลาพำนักในสปป.ลาวได้จาก 30 วันเป็น 60 วัน ยกเว้นกรณีที่ขอวีซ่าหน้าด่าน หรือวีซ่าออนไลน์ e-visa ก็จะได้รับวีซ่าเข้าลาวได้เพียง 1 ครั้ง และนโยบายที่ 4 คือนักท่องเที่ยวจาก 8 ประเทศนี้ ได้แก่เดนมาร์ก นอร์เวย์ ฟินแลนด์ สวีเดน ออสเตรีย เบลเยียม สเปน และกรีก จะต้องเดินทางเข้ามาเที่ยวลาว ให้ยกเว้นวีซ่าขาเข้า แบบไม่ติดวีซ่าสติกเกอร์ลงในหนังสือเดินทาง 1 ครั้ง และสามารถพำนักอยู่ในลาวได้ เป็นระยะเวลายาวนานถึง 15 วัน และนโยบายที่ 5 คือนักท่องเที่ยวจากประเทศไทยที่ใช้บัตรผ่านแดนหรือ Border Pass และบัตรผ่านแดนชั่วคราว หรือ Temporary Border Pass ที่ใช้บริการผ่านบริษัทนำเที่ยวที่ได้รับการรับรองจากกระทรวงวัฒนธรรมและการท่องเที่ยว ให้เพิ่มระยะเวลาพำนักในสปป.ลาวจาก 3 วัน เพิ่มขึ้นเป็น 10 วันค่ะ และสามารถเดินทางต่อไปได้อีก 3 แขวงที่มีพื้นที่เชื่อมต่อกัน และให้กลับออกจากสปป.ลาวทางด่านที่เดินทางเข้ามา ซึ่งตรงนี้เหมือนกับต้องการจะอำนวยความสะดวกให้นักท่องเที่ยวชาวไทยกลับไปเที่ยวลาวได้ตามปกติ แล้วก็ขยายระยะเวลา ถ้าเกิดใครปลื้มอกปลื้มใจ ก็สามารถท่องเที่ยวในลาวเพิ่มขึ้นได้อีก 7 วัน จาก 3 วันเป็น 10 วันค่ะ เที่ยวได้แบบฉ่ำๆ แต่ว่าตรงนี้บอกว่าสามารถเดินทางไปได้ต่ออีก 3 แขวงเลยนะ แต่ว่าจะต้องมีพื้นที่เชื่อมกัน แต่ว่าเข้าไปด่านไหนก็ต้องออกทางด่านนั้น แล้วก็ไม่ได้มีการการันตีเหมือนกับนักท่องเที่ยวจีนนะคะ ว่าจะเจอกองหลอนหรือว่าตำรวจลาวเนี่ยดักตรวจกลางทางหรือเปล่า และนโยบายถัดมาคือนโยบายที่ 6 นักท่องเที่ยวจากเวียดนามที่ใช้บัตรผ่านแดน Border Pass และบัตรผ่านแดนชั่วคราว Temporary Border Pass ที่ใช้บริการผ่านบริษัทนำเที่ยวที่ได้รับการรับรองจากกระทรวงการท่องเที่ยวและกระทรวงวัฒนธรรม ให้ปฏิบัติตามกรอบสัญญาสองฝ่ายที่ได้ทำกันไว้อยู่แล้ว คือสามารถพำนักอยู่ในสปป.ลาวได้เป็นระยะเวลา 15 วัน และสามารถเดินทางต่อไปยังอีก 3 แขวงที่มีพื้นที่เชื่อมกัน และให้กลับมาออกจากสปป.ลาวทางด่านที่เดินทางเข้ามา ซึ่งตรงนี้เหมือนกับว่านักท่องเที่ยวไทยกับนักท่องเที่ยวเวียดนามจะใช้หลักการนโยบายผ่อนปรนในการท่องเที่ยวเหมือนกัน ส่วนนโยบายที่ 7 คือนักท่องเที่ยวจีนที่ใช้บัตรผ่านแดน Border Pass ที่ใช้บริการผ่านบริษัทนำเที่ยวที่ได้รับการรับรองจากกระทรวงการท่องเที่ยวและกระทรวงวัฒนธรรม ให้ปฏิบัติตามกรอบสัญญาสองฝ่ายที่ได้ทำกันไว้อยู่แล้ว คือสามารถพำนักอยู่ในสปป.ลาวได้เป็นระยะเวลา 10 วัน สามารถเดินทางผ่านเส้นทางรถไฟลาวจีน ตั้งแต่แขวงหลวงน้ำทาลงไปจนถึงแขวงเวียงจันทน์ แวะท่องเที่ยวได้ในแขวงอุดมไซ แขวงหลวงพระบาง แขวงเวียงจันทน์ และนครหลวงเวียงจันทน์ และให้กลับออกจากลาวทางด่านที่เดินทางเข้ามา ซึ่งจะเห็นว่านักท่องเที่ยวจีนจะได้รับสิทธิพิเศษไม่เหมือนกับนักท่องเที่ยวไทยและนักท่องเที่ยวชาวเวียดนาม ส่วนนโยบายที่ 8 คือนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาในลาวด้วยตนเองแบบปกติทั่วไป อนุญาตให้ตามขอบเขตเดิมที่ได้กำหนดไว้ในสัญญาระหว่างประเทศที่เป็นสัญญาทั้งสองฝ่ายตามที่เคยปฏิบัติมา ซึ่งข้อปฏิบัติตามแนะนำฉบับนี้จะมีผลเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคม จนถึงวันที่ 31 ธันวาคม ปี 2567 และนอกจากนี้ยังได้มีคำแนะนำไปยังอีกหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นการแจ้งให้กรมแผนงานและความร่วมมือสากล กรมควบคุมธุรกิจท่องเที่ยว ได้ประสานงานกับหน่วยงานของจีนในการป้องกันและแก้ไขปัญหาทัวร์ศูนย์เหรียญ โดยจะมีการส่งรายชื่อบริษัทนำเที่ยวในสปป.ลาว ที่เน้นทำตลาดจีน หรือว่านำนักท่องเที่ยวจากจีนเข้ามาเที่ยวลาว ส่งให้กับรัฐบาลจีน สถานทูตจีนประจำลาว สถานทูตและสถานกงสุลลาวประจำจีน พร้อมทั้งขอรายชื่อบริษัทนำเที่ยวในจีน ที่จะพาคนจีนเข้ามาเที่ยวในลาว รวมถึงส่งต่อไปยังกระทรวงการต่างประเทศ และจะต้องมีการควบคุมธุรกิจท่องเที่ยวที่ประสานกับสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวในการคัดเลือกบริษัทที่เน้นทำตลาดจีน เพื่อส่งรายชื่อให้กับผู้บริหารกระทรวงการท่องเที่ยวและวัฒนธรรม เพื่อให้การรับรอง รวมทั้งมีการติดตามตรวจตราธุรกิจท่องเที่ยวของจีนที่อยู่ในสปป.ลาว เพื่อผลักดันให้ธุรกิจต่างๆทำธุรกิจอย่างถูกต้อง และจะต้องมีการลงโทษอย่างเด็ดขาด หากมีการกระทำผิดกฎระเบียบหรือกฎหมาย นอกจากนี้เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวในสปป.ลาว และไม่สร้างความกดดันให้กับนักท่องเที่ยว จะให้ยกเลิกการติดตามของตำรวจท่องเที่ยว และยกเลิกการใช้รถนำขบวนนักท่องเที่ยว เพื่อเป็นการลดผ่อนค่าใช้จ่ายของบริษัทนำเที่ยวนั่นเอง